เคยคิดเลยว่าชีวิตต้องมานั่งต้องมาตอบคำถามในในในลักษณะนี้นะครับเมื่อประมาณต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยเติร์กเองได้มีการแจ้งทางผู้ใหญ่ไปแล้วนะครับได้ได้ขอถอนตัวนะครับจากจากการทำโปรเจกต์คือโปรเจกต์นี้คือโปรเจกต์สุดท้ายนะครับที่จะทำทำงาน พื้นฐานในเรื่องของของการเป็นเอ่อ partner นะครับเรามีอะไรเราช่วยเหลือกัน เรามีอะไรเรา support ซึ่งกันและกันนะฮะอย่างตัวเติร์กเองในฐานะที่เติร์กเป็น partner เนี่ยเติร์กให้การสนับสนุนที่ดีมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่เอยอุปกรณ์เรายินดีที่จะดูแลและ support สปอนเซอร์หรือว่า partner ของเราเนี่ยทั้งหมด แต่ปรากฏว่าอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเรารู้สึกว่าที่ตรงเนี้ย เราอึดอัดเรารู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ที่มันอาจจะไม่ไม่ไม่ถูกต้องไม่ไม่ถูกไม่ควร ผมก็แค่ถอนตัวออกมานะครับ ซึ่งวันนี้ถ้าเกิดถามว่าจะให้เติร์กมาพูดถึงใครในแง่ไม่ดีอันนี้เติร์กเติร์กคงไม่พูด ตัวเติร์กเองเนี่ยเป็นคนที่ทำงานคุยบนโต๊ะแล้วจบบนโต๊ะ เติร์กถอนตัวมาตั้งแต่เดือนกันยายนเนี่ยฉะนั้นเติร์กไม่จำเป็นต้องไปเอ่อต้องประกาศ มีผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่นะครับในวงการที่เอ่อเสนอตัวเข้ามาเป็นตัวกลางว่าเออเป็นตัวกลางในการเคลียร์ซึ่งเราได้มีการพูดคุยกันแล้วนะฮะแล้วก็ เคลียร์จบกันไปแล้ว เราเราคุยจบไปแล้วฉะนั้นเนี่ยต่างฝ่ายต่าง ทำงานทำหน้าที่ของตัวเอง อย่างกรณีโปรเจกต์ Beyond the Star นะครับเอ่อ ทาง เอ็ม โฟร์ Entertainment เนี่ยเราเป็นคน invest หรือว่าลงทุนเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์
อา
นะครับเท่ากับว่าอำนาจสิทธิ์ขาดในการตัดสินใจในการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อา
เป็นทางของเรา เรื่องของการที่คุณภาพไม่ได้ หรือไม่ถูกต้องไม่ควรเนี่ยเรื่องนี้ผมการันตีไม่เกิดขึ้นแน่นอน คือ Project Beyond the Star เนี่ยเป็นของ เอ็ม โฟร์ Entertainment ที่เรามีการ มีสัญญาจ้างนักแสดงจากที่อื่นที่เป็นพรรคพวกกันเราใช้คำว่าพรรคพวกกันแล้วกันเนาะ
อาอา
มาเล่นในเรื่องนี้นะครับ ก็ เรื่องอื่นลึกๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ต้องต้องขอไปผมอาจจะไม่ขอพูดถึง คือคืออย่าง Project Beyond the Star เนี่ยอำนาจสิทธิ์ขาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทเรื่องตัวแสดงเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นทาง เอ็ม โฟร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทีเนี้ยเราเห็นเราเห็นว่ามันคือสิ่งที่เราเคยคิดอยากจะ ร่วม ร่วมกันให้มัน
อา
ให้มันมี จากหลาย ๆ ที่จากหลาย ๆ อะไรหลาย ๆ ค่ายนะครับ แต่ทีเนี้ยณวันพอวันที่เราจะก่อเกิดโปรเจกต์ขึ้นมาเนี่ยเข้าใจว่าหลาย ๆ ฝ่ายเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อม
อา
เราก็เลยเสนอตัวโอเค ถ้าอย่างนั้นแต่ทุกคนเนี่ยเข้าใจมาตรฐานเดียวกันหมดว่า ใครก็แล้วแต่ที่เป็นคน invest บทบาทหน้าที่อำนาจตัดสินใจสูงที่สุดต้องอยู่ที่ เอ็ม โฟร์ ฉะนั้นเนี่ยออกมาปุ๊บเติร์กอาจจะมีความสุขกับการที่ทำของเติร์กคนเดียวก็ได้ แล้วเราก็มี partner ในด้านอื่นที่มันสามารถส่งเสริมกัน
อา
นะครับ เวลาเราทำงานจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกที่มันมีปัญหาอยู่แล้วฮะมันมีปัญหา ความคิดไม่ตรงกันทัศนคติไม่ตรงกัน ถูกไหมฮะวัฒนธรรมองค์กรไม่ตรงกัน ถูกไหมฮะมันเป็นเรื่อง conflict ที่ธรรมดาแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อยู่ในจุดที่เราต้องมาออกสื่อ เข้าใจไหมเหมือนเหมือนเหมือนใครที่เราประชุมงานกันแล้วเราทะเลาะกันบนโต๊ะทะเลาะในที่ทำงาน แล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งแล้วโพล่งต้องเราเราผมคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องมาประกาศอ่ะ คือคือ เราต่างคนต่างเป็นคนทำงาน เราทั้งสองคนต่างมีคนอยู่ข้างหลังที่เราต้องรับผิดชอบต้องดูแลเขาฉะนั้นผมผมไม่เห็นว่า มันควรจะต้องเกิดเหตุการณ์ลักษณะคือเคลียร์ปัญหาในที่นี้คือ เราต้องมีความเป็น professional จะมี conflict จะอะไรก็แล้วแต่ หรือหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้พูดถึงเรื่องการทำงานนะฮะไม่ใช่เรื่องส่วนตัวในเรื่องการทำงานนะ การทำงานยังไงต้องคงอยู่ แล้วเติร์กเป็นคนที่ไม่ว่าจะเป็นน้องจากที่ไหนมาก็แล้วแต่เติร์ก treat เด็กทุกคนเท่ากันหมด
หลังจากพูดเติร์กพูดวันนี้แล้วถ้าเกิดทางโน้นเขามีอะไรที่จะออกมา
ที่เขาจะมา
แฉหรือว่าอะไรเติร์กเนี่ย
เออที่เขาจะมาแบบว่าแย้งอีกมุมหนึ่งตรงนี้เรา
กังวลเออ
ไม่
พร้อมแค่ไหน
ไม่ไม่กังวลเพราะว่าเติร์กเติร์กเติร์กเราเราคนทำงานแล้วเติร์กรู้สึกว่าเราเอาเวลาไปทำมาหากินกันดีกว่าไหมอ่ะ
เออ
อันนี้พูดตรงๆเลยฮะคือ
เออ
คือมันไม่ควรจะต้องมาออกสื่อด้วยซ้ำอย่างที่เติร์กพูดไปว่า อะไรก็แล้วแต่คุยกันจบไปแล้วก็ควรต้องจบ
อืม
จบทุกอย่างคือคุยจบไปตอนแล้วเติร์กเป็นคนที่ค่อนข้างมีอะไรคุยต่อหน้า
เออ
คุยต่อหน้าคือคือคือคุยกันเลยต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ คือหลังจากวันนี้คือถ้าเกิดจะมาอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวผมผมก็คงแบบก็ก็ก็สุดแท้แล้วแต่เขาแล้วล่ะเพราะว่า
อืม
ผมขอตัวเอาหัวเอาอะไรก็แล้วแต่ไปวาง strategy ในการทำงานดีกว่า อย่างถ้าเกิดในเมื่อมันมันร่วมงานกันไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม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 
มันไม่ใช่เรื่องแปลกก็ก็หยุดก็ต่างฝ่ายต่างแล้วจะออกมาอะไรต่อทีนี้ผมก็ขอไม่ยุ่งละไม่ยุ่งละจะให้ข่าวผมก็คงไม่ยุ่งละเพราะว่าผมจะทำหน้าที่ผมณเวลานี้เอ่อถ้าเกิดพูดตรงๆก็คือณตอนนี้ก็คือถามว่าร่วมงานก็คงไม่ร่วมงาน
อืม อ่า ณตอน อืมอืม
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีโปรเจกต์มีอะไรของตัวเองซึ่งเราดูแลบริหารจัดการของตัวเองอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยเราจริง
อ่าอ่าอ่า
ๆ เราก็ยังไม่มีอะไรต้อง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 ร่วมกัน จริงๆเอ่อเติร์กไม่ได้มองจาก partner กลายมาเป็นคู่แข่ง ผมผมใช้คำอย่างนี้ ถ้าเกิดคนทำธุรกิจประเภทเดียวกันแบบเดียวกันเนี่ย
อ่า
แต่ถ้าเกิดมันเป็น partner กันเนี่ย
อ่า
มันมีวิธี win ไปด้วยกันเข้าใจไหมฮะ
อ่า
win-win ช่วยเหลือส่งเสริมอ่ะคุณอาจจะได้น้อยหน่อยแต่มัน win ไปด้วยกันอ่ะ แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งอยู่ๆคุณมามองเป็นคู่แข่งก็ competitor มันมันมันเราเราจะไปห้ามความคิดเขายังไงล่ะครับครับ แล้วก็จริงๆอะสไตล์การให้ข่าวลักษณะเนี้ยมันไม่ใช่สไตล์เราอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่
นะครับ บทเรียนคือ ต้องบอกตรงว่าหลายครั้งหลายคราวมากเนี่ยเราค่อนข้างจริงใจกับ partner คือค่อนข้างแบบให้ให้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราใจดีเพราะเราบางครั้งเราเราก็เคยเริ่มจากการที่เรามีปัญหา
อ่า
มีปัญหาอย่างแบบเราเคยลำบากเราเคยเฮ้ยอยากใครนึกอยากไม่มีใคร support เราเลยอ่ะแต่พอวันหนึงเราเห็น
อ่า
partner เรามีปัญหา แล้ววันนี้เราแข็งแรงขึ้นมา
อยากจะยื่นมือเข้าไป
เราก็อยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยอันนี้พูดแบบไม่ต้องเอาหน้าเลยนะฮะคือเราก็อยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยเราก็อยากเฮ้ย
อืม
ขาดตรงนู้นขาดตรงนี้มาสิ
เออ
ช่วยกันช่วยกันเอาให้มันรอดเอาให้มันรอด แต่พอวันหนึงเนี่ย เราให้ใจไปแล้วเนี่ย หลังจากนี้เราอาจจะต้องค่อนข้างระวังตัวเองนิดนึง
อ่ะไม่งั้นก็คือการ collab ต่อไป
อาจจะต้องระวังตัวเองนิดนึงอาจจะต้องระวังตัวเองนิดนึงแล้วก็อาจจะให้ความสำคัญกับบริษัทตัวเองเป็นที่ตั้ง
เป็นหลัก